สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่หมอนุ้ยก็ได้มาทำเป็นแรนดอมอีกเช่นเคยเนาะเป็นพลังงานโดยรวมไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะคะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะจ๊ะเพราะว่าเป็นการดูดวงโดยทั่วๆไปนะ วันนี้พี่หมอนุ้ยได้มาทำในหัวข้อคลิปนะคะ ดวงคุณจะเปลี่ยนเมื่อเห็นคลิปนี้นะคะ ดวงของคุณลูกดวงทุกคนหรือทุกคนไม่ว่าจะเป็นFC เก่า FC ใหม่ หรือจะเป็นคนที่เพิ่งผ่านเข้ามาเจอคลิปพี่หมอในวันนี้นะคะ ไม่มีอะไรเพราะความบังเอิญอะไรทั้งนั้นนะ เพราะว่าถึงเวลาแล้วที่ คุณจะต้องได้มาเจอ ถึงเวลาแล้วที่ดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนนะคะ คนที่เข้ามาเจอคลิปพี่หมอแสดงว่าดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเนาะว่าดวงของคุณจะเปลี่ยนยังไงนะ เมื่อคุณเห็นคลิปนี้เนาะ ดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยน เปลี่ยนทุกสิ่งเปลี่ยนทุกอย่าง เปลี่ยนแบบ ปัจจุบันทันด่วนหรือ ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ ใหม่ๆไปในทางที่ดีนั่นเองเนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่หมอขอเปิดไพ่นะคะเนาะดู <coughs> สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับ หรือสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเมื่อเห็นคลิปพี่หมอนะคะอ่ะ ขอใบแรกโอ้ The Emperor อ่ะหุยทุกคน โชคดีมากๆคุณ ใครที่มาเป็นใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปพี่หมอนุ้ยเนี่ยพี่หมอนุ้ยต้องบอกเลยว่าคุณกำลังจะโชคดี ดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนจริงๆ The Emperor เป็นพลังงานชุดใหญ่ พี่หมอต้องบอกเลยว่า คุณมีเกณฑ์ที่จะได้นะ เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง หรือมีเกณฑ์ที่จะได้ อยู่ใน สิ่งที่แบบว่ามันสูงสักอะหรือสูงขึ้นกว่าเดิมอะ ในการแบบว่าถ้าคุณรอในการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะ แล้วคุณมาเจอคลิปพี่หมอเนี่ย พี่หมอบอกได้เลยว่า มันกำลังจะเป็นจริง แล้วคุณกำลังจะได้ อะไรที่มันแบบมั่นคงอะมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน ดวงคุณเนี่ยนะ ถ้าใครไปสอบนะ ไปสอบแบบว่าเป็นข้าราชการหรือเป็นทหารตำรวจ หรือเล่นการเมือง หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยในตรงเนี้ยคุณจะติด คุณจะติดหรือลงสมัครผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะมีอำนาจ คุณเป็นดวงที่กำลังจะได้รับอำนาจบารมี หลังจากที่เจอคลิปพี่หมออำนาจบารมี คุณกำลังจะได้รับ คุณกำลังจะได้รับอำนาจบารมี แล้วก็ศักดิ์ศรีหรือการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง หรือคุณกำลังจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างอุปสรรคที่คุณเจอ มันกำลังจะคลี่คลาย มันกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วก็กำลังจะ ได้รับข่าวดีนั่นเองเนาะนะคะโอ้โห The Emperor ขึ้นมาเลยต้องบอกว่าไพ่ชุดใหญ่ขึ้นมาเลยอะทุกคน มีเกณฑ์ที่จะได้ โยกย้ายตำแหน่งที่อยู่ มีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้าย บ้านโยกย้ายที่ทำงาน หรือมีเกณฑ์ที่จะได้แบบว่าทำธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือมีเกณฑ์ที่จะได้รับอะไรที่มันมั่นคงอ่ะเนาะนะคะ นี่คือดวงของคุณที่กำลังจะเปลี่ยนโอ้สี่ไม้เท้า บางคนกำลังที่จะสร้างบ้านปลูกบ้านกำลังจะได้ทำบ้านหรือทำออฟฟิศหรือบางคนเนี่ยกำลังจะทำธุรกิจของตัวเอง มีเกณฑ์ที่จะได้ทำแล้วก็มันจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณอ่ะให้มันดีขึ้นอ่ะ ต้องบอกว่าคุณกำลังจะมั่นคงในหน้าที่การงานด้วย มีการ ได้ทำธุรกิจของตัวเอง มีการได้สร้างบ้านปลูกบ้าน หรือมีเกณฑ์ได้ย้ายที่อยู่ย้ายบ้าน ย้ายภูมิลำเนา หรือมีเกณฑ์ได้เดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปพร้อมครอบครัวหรือคนรักนั่นเองเนาะนะคะ แล้วต้องบอกว่าใครที่มี ความรักเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานสูงมีเกณฑ์ที่จะได้แบบว่าเจอคู่อะไรประมาณนี้และมั่นคงด้วยนะคะ นะพี่หมอขอเปิดอีกเนาะอุ้ย คุณได้ราชาถ้วยขึ้นมานะคะ คุณกำลังจะได้ ความสำเร็จแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง การเป็นอยู่การกินสถานะทางครอบครัวการเงิน หรือความอุดมสมบูรณ์ ความเป็นอยู่ที่ร่มเย็นแล้วก็มีความสุข คุณกำลังจะได้รับมันดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทางทิศทางที่ดี แล้วก็จะมีดวงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้แบบว่า ทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายน้ำอาหาร หรืออะไรสิ่งต่างได้นะ ถ้าใครที่วางแผนอยู่นะคะเนาะจะได้ทำแล้วก็จะประสบความสำเร็จจะรุ่งเรืองด้วย หรือใครที่แบบว่ารอลูกค้าอยู่หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างกับธุรกิจที่ตัวเองทำเนี่ยลูกค้าจะมีไหมออเดอร์จะเข้ามาปังๆไหมดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนแล้วคุณกำลังจะได้ลูกค้าแบบ มียศถาบรรดาศักดิ์หรือลูกค้าที่มีเงิน หรือจะได้รับลูกค้าเยอะ หรือมีลูกค้าเข้ามาเยอะจากงานนิ่งๆ หรือทางร้านเงียบๆอะไรประมาณนี้หรือการงานที่คุณทำอยู่ออเดอร์ไม่ค่อยปังเท่าไหร่แต่ตอนนี้ที่คุณผ่านมาเจอคลิปพี่หมอพี่หมอบอกเลยว่าดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยน คุณกำลังจะได้รับงานเยอะมีงานเข้ามาเยอะแล้วก็ได้รับออเดอร์เยอะมากนะคะเนาะ ชีวิตกำลังจะอุดมสมบูรณ์ ชีวิตของคุณกำลังจะอยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็ ดวงของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะเนาะขออีกนะคะเนาะโอ้ The High Priestess ใครที่กำลัง <clears throat> คิดจะทำนู่นทำนี่หรือมีจินตนาการมีโปรเจกต์หลายอย่างก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเจอคลิปพี่หมอเนี่ยวางแผนไว้เยอะแยะมากมายว่าอยากทำนู่นทำนี่หรือมีจินตนาการโปรเจกต์เยอะแยะมากมาย คุณกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วนะคุณกำลังจะได้รับชื่อเสียงด้วย แล้วใครที่ ทำธุรกิจหรือประกวดหรือกำลัง สมัครหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะติดอันดับนะ เพราะว่า The High Priestess ขึ้นมาเนี่ยเนาะคุณจะประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้วก็ติดอันดับกับเขาด้วยเนาะนะคะ แล้วก็ใครนะ ใครที่แบบว่าเอกสารสัญญารออนุมัติรออะไรสิ่งต่าง คุณกำลังจะผ่านการอนุมัตินั่นเอง จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนั่นเองเนาะดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนจริง ๆนะคะ หลังจากที่คุณเห็นคลิปพี่หมอในวันนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยน บางคนเนี่ย พลังงานเก่าๆของคุณอาจจะเป็นพลังงานลบๆ หรือพลังงานที่มันยังแบบว่ายังไม่สมดุล หรือยังมีการติดขัดอยู่ ตอนนี้พี่หมอเชื่อว่าหลังจากที่คุณเห็นคลิปพี่หมอไปแล้วเนี่ย ดวงของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ ก้าวหน้าขยับขยาย แล้วก็คลี่คลายปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้รับข่าวดี การตอบรับที่ดีนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวจะขออีกนะคะหนึ่งใบโอ้โหเห็นไหมฟ้าหลังฝนบอกแล้วว่าอ๋อฟ้าที่มืดครึ้มกำลังจะหายไปนะท้องฟ้าอันสดใสกำลังจะเข้ามาชีวิตของคุณกำลังจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่สดใสทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ชีวิตที่มันติดลบอุปสรรคสิ่งต่าง มันกำลังจบลงนั่นเองเนาะนะคะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งใหม่ๆ คุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่ดีนะคะ The Judgment ขึ้นมา ใครที่นะกำลังจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่ๆ ใครที่กำลังจะเริ่มต้นปลูกสร้างทำบ้านทำทุกสิ่งทุกอย่าง หรือรีโนเวทบ้าน หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างตอนนี้คุณกำลังจะประสบความสำเร็จนะ คุณกำลังจะได้ทำใครกำลังรอความยุติธรรมอะไรบางสิ่งบางอย่าง ความยุติธรรมกำลังจะเดินทางมาหาคุณ คุณกำลังจะได้รับชัยชนะความสำเร็จ แล้วก็กำลังจะได้เริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ แล้วมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำบุญด้วยนะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ถือศีลกินเจ มีการที่จะได้ไปบวชไปถือศีลแล้วก็วิปัสสนากรรมฐาน หรือสวดมนต์ภาวนา หรือการถือศีลนั่นเองในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางไปทำบุญถวายโลงศพนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ให้ทานทำบุญทำทานหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างได้เนาะแล้วก็นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ไปแบบว่าสถานที่รื่นเริง นะคะ ใครที่กำลังแบบว่าประกวดร้องเพลงหรือ มีการศิลปะศิลปินนะวาดภาพแขนงการออกแบบศิลปะ <coughs> ออกแบบดีไซน์อะไรต่างๆ คุณจะประสบความสำเร็จได้รับการอนุมัตินั่นเองเนาะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหามันจะจบลงนะแล้วมันกำลังจะเริ่มต้นใหม่นั่นเองเนาะใครที่รออะไรนะ คุณกำลังจะได้รับนะคะ ความกังวลสามดาบ <coughs> พี่หมอเชื่อว่า ใครที่เจอคลิปพี่หมอในวันนี้ <coughs> อาจมีเกณฑ์กังวลใจก่อนหน้านี้ หรือมีเกณฑ์ทุกข์ใจ มีปัญหาเกี่ยวกับอุปสรรคติดขัด มีรูรั่วในเรื่องการเงิน หรือการเงินแบบว่าเข้าซ้ายจ่ายขวา หรือมีเกณฑ์ต้องไหลออกรั่วออกนะคะ แล้วก็นะใครที่กำลังที่แบบว่าสุขภาพไม่ค่อยดีนะ ช่วงนี้เกี่ยวกับภูมิแพ้ หอบหืด ระบบทางเดินหายใจอะไรประมาณนี้ปวดฟุงปวดฟัน เดี๋ยวคุณจะมีเกณฑ์ที่จะหาย หรือใครที่มีเกณฑ์ที่อยากทำศัลยกรรมความงามนะในช่วงนี้นะคะ ดวงของคุณกำลังจะได้ทำกำลังมีคนอุปถัมภ์กำลังมีคน support หรือไม่งั้นตัวคุณเองนั่นแหละ support ตัวเอง หรือมีเกณฑ์ที่แบบว่าจะได้ทำศัลยกรรมความงาม หรือมีเกณฑ์ที่จะได้ทำฟุงทำฟันทำเล็บความสวยความงามนั่นแหละนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ทำแล้วทำออกมาสวยไหมสวยมากแล้วก็ดวงเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีด้วยเนาะเดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะ <coughs> เห็นไหมมีเกณฑ์เดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ มีการโยกย้าย มีการแบบว่า มีเกณฑ์ติดต่อจากทางไกลในเรื่องการงานอะไรสิ่งต่างเนี่ยคุณกำลังจะได้รับดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีจริงๆ ประสบความสำเร็จทุกอย่าง แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ เจอเพื่อนในสายงานที่ดีเนาะนะคะ เดี๋ยวเราขอดูกันอีกนะ ดวงของคุณจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะเนาะหลังจากที่คุณเห็นคลิปพี่หมอในวันนี้นะคะ <coughs> เห็นไหมมีเกณฑ์ที่แบบว่ามีการเดินทางจริงๆด้วย การงานประสบความสำเร็จความรุ่งเรือง แล้วก็ บางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยคุณกำลังจะได้รับการอนุมัติการตอบรับ แล้วก็ความสุขความสมหวัง หรือมีเกณฑ์ได้เดินทาง หรือ ชีวิตของคุณกำลังจะได้เจอคนรัก คนรู้ใจนั่นเองเนาะนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าหรืออะไรสิ่งต่างก็ได้นะ ใครที่โสดเนี่ยนะคะกำลังจะเจอรักหรือคนทางไกลนั่นเองนะคะ อาจมีเกณฑ์เดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้เนาะนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ออเดอร์ของคุณนะ ใครที่ทำงานธุรกิจของตัวเอง ตอนนี้พี่หมอเชื่อว่าออเดอร์ของคุณนะ หลังจากนี้ไปออเดอร์ของคุณจะปังมากๆนะคะ จะปังมากๆ แล้วก็มีลูกค้าตลอดเนาะสามไม้เท้ามีการขยับขยาย มีเกณฑ์ที่จะพลิกผันไปในทางที่ดี คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายการงาน มีเกณฑ์ขยับขยายธุรกิจ หรือคุณกำลังจะได้รับการตอบรับ การวางแผนสิ่งต่างมองการไกล การเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ คุณกำลังจะได้รับณสิ่งนั้นนะคะ ดวงของคุณจะเปลี่ยนจริงๆ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีด้วยเนาะขออีกหนึ่งใบนะคะ โอ้กำลังจะได้รับเงินกำลังจะได้รับเงินรับทองกำลังจะได้รับเงินที่ทำหรือการงานของคุณที่ทำอ่ะนะคะ ใครรอคอยในเรื่องการเงินการงาน คุณกำลังจะได้รับเงินนะ แล้วก็กำลังจะประสบความสำเร็จ เด็กกำลังจะให้โชคนะคะ คุณกำลังจะได้รับโชคจากเด็กด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นลูกเป็นบุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่ากำลังจะนำโชคลาภมาให้คุณนั่นเองขอใต้สำรับนะคะ ดวงของคุณจะเปลี่ยนจริง ๆนะคะเนาะนี่ The World โอ้โหเป็นไพ่ที่แบบว่าไพ่โชคลาภจริง ๆ นะ ใครที่ อยากเสี่ยงโชคนะ พี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่แบบว่ากำลังจะได้รับโชคด้วยนะ ได้รับโชค ได้รับโชคลาภนั่นเองเนาะนะคะ ใครที่ชอบการลงทุนการเสี่ยงโชคการอะไรต่างๆ คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์กำลังจะได้รับโชคใหญ่ด้วยนะคะ โชคมาจากเด็กด้วยนะคะ โชคมาจากเด็กแล้วก็มาจาก หน่วยราชการออกให้ เช่น บิลค่าน้ำค่าไฟหรืออะไรสิ่งต่างนะ คุณกำลังจะได้รับทรัพย์กำลังจะได้รับชื่อเสียง คุณกำลังจะได้บ้าน หรือคุณกำลังมีเกณฑ์ที่อยากจะได้รถนะคะ หรืออยากจะปลูกสร้าง หรือมีเกณฑ์ที่จะ คลี่คลายปัญหาหนี้สินหรือสิ่งต่างนะ คุณกำลังจะได้รับการคลี่คลาย แล้วก็กำลังจะได้รับการปลดปล่อยกำลังจะ ประสบความสำเร็จ ใครที่ทำงานในโลกออนไลน์ คุณกำลังที่จะได้รับชื่อเสียง แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะโด่งดัง มีชื่อเสียง มีเงินทอง แล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะเนาะ หลังจากที่คุณเห็นคลิปพี่หมอในวันนี้นะ พี่หมอเชื่อว่าดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ให้คุณเปิดรับพลังงานที่ดี แล้วก็สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณเมื่อเห็นคลิปพี่หมอนะคะ ขอให้คุณมั่นใจ แล้วก็ขอให้คุณเชื่อใจ เชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังจะเดินทางมาสู่คุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินข่าวดีโชคลาภหรือสิ่งต่าง คุณกำลังจะได้รับตรงนั้นนะคะ ขอให้คุณ เชื่อมั่นแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ขอให้เราเปิดรับพลังงานที่ดีนะคะยังไงแล้วเนาะคลิปนี้พี่หมอก็ได้ทำการอ่านตามหน้าไพ่จบลงไปหมดแล้วนะคะครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้แนะนำได้บอกได้ guideline ได้เปิดความหมายทุกสิ่งทุกอย่างให้พี่หมอได้สื่อถึงคุณนะคะ ขอให้คุณได้รับรู้แล้วก็นะคะใช้ สติปัญญาหรือใช้ศีลสมาธินะคะตั้งมั่นอยู่ในความดีนะทุกสิ่งทุกอย่างจะมีพลังงานของมันแล้วก็ไพ่จะมีพลังงานที่ขลังในตัวของเขาอยู่แล้วเนาะนะคะขอให้ทุกคนโชคดีเมื่อเห็นคลิปนี้นะคะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอได้จบไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ